เอ็นดูน้องก็พาเข้าบ้านทุกคน น้องก็พาเข้าไปในบ้านแหละ แล้วด้วยแบบ ความแสบเนาะก็แกล้งแกล้งเตะแกล้ง <laughs> แล้วใดๆแล้วตอนท้ายอะตอนจบอะน้องก็ยังพูดนะว่า ด้วยความที่แบบว่ามันมีดราม่าว่าน้องซุกเมียซุกลูกไว้อยู่ในบ้านอยู่ ชั้นสองนู่นนี่นั่นน้องก็ยังพูดขึ้นมาบอกว่า ใจมันอยากให้ไปถ่ายถึงข้างบนนู่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มันอยากจะขึ้นไปดูถึงข้างบนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ปั่นไงชอบเข้ามาปั่น ไม่ให้เขาเข้าบ้าน เพราะว่า เออซุกลูกซุกเมียไว้อยู่บนบ้านบนชั้นสอง นู่นนี่นั่นได้ยินเสียงเด็กข้างบ้านก็บอกว่าลูกคนโก้ โอ้โห ลูกคนโก้ตั้งแต่ต้องมีตั้งแต่ตอนไหนอะ ต้องมีตั้งแต่ช่วงไหนถึงขั้นลูกพูดได้แล้วอะ หืม คือเมียนี่โคตรเก่งเลยอะ ซุกแบบอย่างดี ซุกจนแบบ ลูกไม่ต้องไปโรงเรียนเลยหรือ <laughs> ล่าสุดแบบ คือแบบขนาดนั้นเลยอะมันรู้ดีมาก คือ จะเปิดอะบอกว่าจะเปิดจะเปิดอะเปิดสักทีเหอะ คือถ้าคนขี้อวดขนาดนั้นน่ะ ภาพเบลอมันยังเอาออกมาเลย ใช่ไม่ใช่มันยังเอาออกมาเลย แล้วชัดขนาดนั้นอะมีเหรอว่ามันจะไม่เอาออกมาทุกคนคิดแค่นี้แล้วกัน แค่มันอยากอวดน่ะ ถ้ามันมีจริงอะถ้ามันชัดอะไรขนาดนั้นมีหลักทงหลักฐานอะไรขนาดนั้น มันออกมาแล้ว เพราะมันไม่มีไงมันถึงพูดอยู่อย่างนี้ ขนาดภาพเบอร์เบอร์ใช่ไม่ใช่มันยังเอาออกมาเลย แล้วชัดน่ะ มีเหรอมันจะไม่เอาออกมา คิดแค่นี้แล้วกัน ก็รอดูอยู่แล้ว ก็รอดูอยู่อ่ะ รอดูอยู่เอาออกมาสักทีเหอะ ตั้งแต่บวชแล้ว
มาดู
หมา
เคาะใส่ติ บ่เป็นเคาะอะไร
บอยพูนคนข้างบ้าน
เขาเคยด่าบ่
เคย
ฮะ
เคย
เคยก็ยังไล่เสิร์ช
บ่เคยบ่เคยแม่แล้วนานละ
มาลากันบ่
เขาไม่ได้บอกแห้งหรอก
นี่เหรอยังไงขอครบออเดอร์นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็
เฮ้ยใช่แล้ว
ใช่ แต่สั่งไป บ่ได้บอกแห้งกัน โอ้ยกันบ่แห้งกันนี่สิกล่องมันจับแม่ พอกล่องมันจับ
ฝากให้ทุกคน
เสียงมันดังแห้งบัด
กดตะกร้า
ผมบอกคอยไปเนี่ยก็สิได้ยินบ่ เอาดี
ยังไงก็ให้ทุกคนนะครับ ฝากกดตะกร้านะครับโดยที่ใช้ไม่หรือว่าทุกคน หน้าเนื้อในเดียวหมูเดียวนะครับ ก็มีการเจาะ
อันนี้คือการ present ขายเพราะว่า
มันเสียงดังเขา
อยากเขาถึง
ยังไงก็ อย่างนี้
ขอสำนีแล้ว
เป็นเฮ็ดปากอันนี้แต่พอจีบอก ค่อยๆเฮ็ด ยังไงก็ฝากกดตะกร้านะครับโรตีสายไหมมันจะเป็น นี่ครับก็มีโรตีสายไหมนะครับนี่คือสายไหมนะครับได้2 ขีด209 บาทนะครับได้อีกอย่างหนึ่งก็จะมีนี่ครับผม อันนี้รสนี่ก็สายไหมนะครับผมมันหยิบมาผิดถุงครับอันก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับผมอันนี้แป้งนะครับจริงๆคือแป้งกินนะครับไม่ใช่แป้งทานะครับ ก็จะได้3แพ็คแพ็คละ12 แผ่นนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นถุงเปล่านะครับเป็นขยะนะครับผมไม่รู้หยิบมาทำไมครับแต่ ก็แพ็คหนึ่งก็จะมี
ยอมรับ
จะมี ไหมหนึ่งกล่องครับไหมครับไหมหนึ่งกล่องนะครับผม200 กรัมหรือว่า2 ขีดนะครับแล้วก็จะมีแป้ง3แพ็คครับ3แพ็ค3แพ็คครับ3แพ็ค นะครับแพ็คหนึ่งก็จะมี12 แผ่นนะครับผมก็จะซีลไปให้อย่างดีซีลไปให้อย่างดีปากซีลไปให้อย่างดีนะครับผม ยังไงก็ฝากกด ตะกร้าด้วยนะครับผมกดตะกร้านะครับใครอยากกินนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนใครไม่อยากกินของหวานนะครับเรามีเนื้อแดดเดียวนะครับผมแล้วก็ ในตะกร้าก็มีครับผมแล้วก็มีหมูแดดเดียวนะครับนอกจากมีน้ำพริกกากเกียวนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับยังไงก็ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราหรือว่าเราไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว
ห่วย
ให้ทุกคน มองหาคนแถวๆนี้นะครับเขาน่าจะหมั่นใจนะครับผมยังไงก็ฝากกดตะกร้าด้วยครับผมยังไงขอบคุณครับพี่โอบุรีรัมย์นะครับขอบคุณพี่โอบุรีรัมย์นะครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็
ไม่เฉย
ขอบคุณนะครับผมแล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับโอบุรีรัมย์ครับผมขอบคุณครับ
อะไรวะ
แต่ที่สำคัญนะครับ
มากมาก
ขอบคุณ คนนี้ไม่ได้เลยนะครับผมต้องขอบคุณน้องโตนะครับผม
เออมือกล้องมือกล้องไป
ขอบคุณมากครับผม นะครับผมโอเคครับผม ส่วนคนนี้ครับเขาขับรถมาแต่ก่อนเพื่อน
มาแล้ว
มานะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับก็ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้ติตะกุต่อจะเปิดตัวนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ยังไงก็ฝากโรตีสายไหมด้วยครับกดจิ้มตะกร้าเลยวันนี้ขอบคุณพี่นุกธันดลนะครับที่รีวิวให้ นะครับ
ขอบคุณผู้ฟังด้วยที่ทนดูอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเอามึงเอาไปกินดิ
ฮะ
บางทียังได้ระดับเตตุปุนตอน
กับ
โมแมนโมแมนโมแมนเอ้า คือเป็นแมน
มาไปเอาไว้เอาอันนี้นะ
เสียงบอกปันไม่หลักไก่คนเหรอ
พอไปทางพ่อเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
นะครับผมเก็บไว้
ฝากกดด้วยครับฝากกดด้วยครับ
ฝากกดตะกร้าด้วยนะครับผมในนี้ก็เดี๋ยวขอ
นะครับ
ตะกร้าครับผม
สุดยอดครับ
นี่
โอเคครับ
เดี๋ยวไปรีวิว เดี๋ยวไปรีวิว มีฝากให้ทีมงานดู ทีมงานที่กินเหล้ากับเจ้า
ครับผมอย่างนี้ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับก็ขออนุญาตกลับบ้านไปนอนแล้วขอบคุณพี่นุ๊กธนดลนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแจ็คกี้ณัฐวุฒินะครับผมขอบคุณพี่โอบุดำที่มาใหม่ด้วยนะครับผมยังไงก็ รักกันเหมือนเดิม ยังไงก็มีอะไรก็ทักหากันนะครับ ขอบคุณ
คนขาลุก
ทุกคน นะครับยังไงก็ฝากกดตะกร้าด้วยตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยนะครับผมขอโทษข้างๆบ้านทุกๆคนนะครับที่อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ
เก็บหัวขยะมัน
สุขภาพสุขภาพ
ก็ดีหัวจะคว่ำเลย
สิบ้าสิบ้า
ครับผมโอเคยังไงผมก่อนที่ปิดไลฟ์ผมขอเดินเข้าห้องครับนุ๊กธนดลนะครับผมไปเยี่ยวครับ
เข้ามาเข้ามากูสิบ้ากูไปเตรียมกูเลย
ขอบคุณออเดอร์ที่เข้ามานะครับผมใครอยากกินอะไรก็กดเลยครับผม
กูเทียรถไอ้จอดมันมีจะมัน
นะผมขอโทษนะครับขอโทษทุกคนนะครับที่เสียงดังนะครับแถวๆนี้นะครับผม
ไอ้เหี้ยพ่อแม่อยู่บ่เนี่ย
เนาะขอโทษด้วยนะครับ
มีคนอยู่นุ่มโสดเลย อ๋อมันสาวบอกผมสบายนี่
สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ เรามาดูในบ้านพี่นุครับบ้านหลังใหญ่มากสำหรับบ้านพี่นุนะครับผม
ออกมามอไซค์กูยังหายบ่วะ
ยินดีด้วยนะครับโอ้โห วาสนาดีมาก
อย่าหันมาเด้อหกว่ะ
มาหัน
หกหกหก
เอาสิโตมึงหันไปให้แช่ของไปกูไปเหี่ยวกันกูปวดเหี่ยวดี
เขาเอาเขาไปเลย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 
ฮะ
เอาไปเลย
ห้องน้ำห้องน้ำเพราะมันเขาได้เอาโทรศัพท์เขาไปเลย
มันแม่นอยู่ว่าเอา
เออตัวอันจีตัวยืนเงียวยืนเงียว
เคยเหี่ยวสิ
เอาเออเหี่ยวเลย
จะไปบ้าปะมันบ้ามันเหี่ยวสิไม่ได้ อันโต๊ะปังละอันบอกข้างหนึ่งเนาะอย่าหันไปหาอัน นี่ สุดรอเรา แล้วก็จะคุณแจ็คกี้ณัฐวุฒินะครับขอบคุณพี่โอบุญดำด้วยนะครับผม นะครับ
เอาเขาบ้านไว้แผ่นกล้องนั่นเอานั่น กูจะขายซื้อดอกกูรู้ไปแผ่น
ป้ายังมีการสั่งเสือขนาด
ฮะเฮ้ยมีการตั้งซื้อแล้ว
สั่งเน่าหลาย
ขอบคุณจะเห็นหัวน้องแมว
สร้างรถเขาบ่บูดบ่เน่าดอกของอีหยังบุนี่
ยังไงก็ ฝากกดตะกร้าด้วยครับผม
ไปอันนี้มากครับไปเห็ดหนามากครับ
ไปฉีดสเมทิก
เออ
อะไรวะสมาธิ
สโมทอก
คนละสลากันเลย
นะครับยังไงก็ ขอบคุณมากๆครับสำหรับพี่นุ๊กธนดล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็จะไปแล้ว
นุกเอียง นุกเตะเอียง
ลูกตะกร้าไหนบ่
เออมาสว่าง
นุกตะกร้าไหนนุกตะกร้าไหน
ไปไหน
อ๋อเออ
โอเค ปิดไลฟ์ละ
อ๋อ
ปัสสาวะก่อน
ปิดไลฟ์แล้วนะครับทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคน
ฝากด้วยครับฝากกดตะกร้าให้น้องด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ ทีมงานนุ๊กธนดลด้วย วันนี้ ครับผมโอ้โห
จะขายซอย
นี่ครับ
อันนี้นะครับ
นี่ มีแชมป์มวยด้วย
ทุกคนครับ ทุกคนดูนี่ครับ
คือต้องสูงกันนี่มันเชียร์นี่
ผมจะเอาอันนี้ไปตากไว้ยงนอกแต่ขึ้นนี่เลย แต่เมื่ออื่นผมจะเดินทางประมาณบ่าย ผมจะได้จะโม่ยล่ะได้ตากแดดอยู่อยากรู้ว่ามันจะเป็นไง เมื่ออื่นเดี๋ยวผมจะไปฉีกกิน นะครับรีวิว
โอเค แล้วก็อยากให้คนฝันดีนะครับผมยังไงก็สามารถกดได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือไม่ไลฟ์สดอยู่หน้า TikTok ผมนะครับจนจะมีสินค้าหลายๆอย่าง
อุ้ยได้ออก
ยังไงก็ ผมไปก่อนนะครับผม ส่วนที่ใคร
อันปั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับผม มันเรื่องปกติครับ เขาชินแล้วครับผม ก็เรื่องปกติเนาะใช่ไหม ปกตินะครับผม ยังไงก็ผมไปกินเบียร์ก่อนนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคน โอเค บ๊ายบาย ฝันดีครับ ฝันดีครับ
มันจะบ่อยากให้ขึ้นไปเทิงเฮียนพุ้นติ มันบ่อยาก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คือว่างเหมือน
เนี่ย กูมีการทองนะ บอกไว้ก่อน
อะไรวะ กำลังใส่อารมณ์เลย
มึงเอามาใกล้หลาย กูเฮ็ดตัวนี้แหม
จบแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน